นายณรงค์ฤทธิ์เพชรรัตน์เดินทางเข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดหลังจากถูกสุนัขพันธุ์ไทยกัดเข้าที่ขาขณะที่ออกมาซื้อของภายในซอยนวมินทร์ สี่สิบสอง เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งสุนัขตัวดังกล่าวเป็นสุนัขที่อยู่ในบ้านพักของข้าราชการระดับสูงท่านหนึ่งของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าฉีดยากันพิษสุนัขบ้าไปกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ โดยนายณรงค์ฤทธิ์กล่าวว่าวันเกิดเหตุตนพร้อมกับภรรยาได้ขับรถจักรยานยนต์ออกมาซื้อกับข้าวภายในซอยดังกล่าวระหว่างขับรถกลับมีสุนัขตัวหนึ่งวิ่งเข้ามากัดที่ขาตนเองเห็นสุนัขตัวดังกล่าวมีปลอกคอจึงนำโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเอาไว้และไปถามแม่ค้าในพื้นที่จากการสอบถามก็พบว่าสุนัขตัวดังกล่าวอยู่ในบ้านพักของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งจึงได้เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวและได้พบกับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงตนได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่เจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวบอกว่าจะขอจ่ายค่ารักษาพยาบาลเพียงแค่ครึ่งเดียวเพราะเชื่อว่าตนน่าจะต้องไปรังแกสุนัขก่อนเพราะสุนัขตัวดังกล่าวไม่เคยกัดใคร ตนจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความที่สน.บึงกุ่ม และต่อมาได้มีคนรับใช้ของบ้านหลังดังกล่าวมาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของสุนัขซึ่งตนได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุและได้มอบคลิปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วแต่ก็ยังไม่มีการรับผิดชอบแต่อย่างใดจึงต้องมาขอความช่วยเหลือจากเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน ด้านนายเอกภพกล่าวว่าการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยตัวใหญ่ซึ่งมีความดุจะต้องดูแลให้ดีหากปล่อยให้ออกมานอกบ้านหากมากัดชาวบ้านเจ้าของก็จะต้องถูกดำเนินคดีต้องเยียวยาผู้เสียหายเรื่องนี้ต้องขอให้ทางพนักงานสอบสวนสน.บึงกุ่มดำเนินคดีให้เด็ดขาดสอบให้แน่ชัดว่าใครเป็นเจ้าของสุนัขและฝากถึงเจ้าของสุนัขจะต้องดูแลให้ดีไม่ควรปล่อยออกมานอกบ้าน
ซึ่งระหว่างที่ผมนั่งรอแฟนอยู่มอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วแฟนผมก็ไปซื้อของ พอได้ของอาหารอ่ะ อาหารมา สุนัขตัวนั้นอ่ะ ก็เดินตามมา
ครับ
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะมันไม่ได้มีพิษมีภัย ดูดูทรงไม่มีพิษมีภัย ผมก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นเพื่อจะสตาร์ทเท้า มันก็มากัด
อืมครับ
พอมากัดเสร็จปุ๊บ ตามคลิปวิดีโอเลยครับที่ผมมีให้ แล้วก็ผมก็ไปถ่ายรูปสุนัขตัวนั้น ไปสืบเสาะสืบเสาะเองครับว่าเป็นสุนัขบ้านของใคร
ครับ
ตอนแรกยังไม่ทราบว่าเป็นบ้านของท่านรองปลัดสำนักนายกท่านหนึ่ง อันนี้ผมไม่ทราบเลย
ครับ
นะครับผม ผมก็เลยขอไปโรงพยาบาลก่อนละกัน แล้วค่อยมาหา จนสองทุ่ม ผมได้สืบเสาะและทราบว่า บ้านสุนัขตัวนี้อยู่ที่ไหน
ครับ
ผมเลยเข้าไป พอเข้าไปเสร็จปุ๊บ มีพ่อบ้านท่านเนี้ยออกมายอมรับว่าว่าเป็นเขาเป็นเจ้าของสุนัข
อืม
เบื้องต้นที่คุยกันในคืนแรกเนี่ย เขาบอกผมว่าเดี๋ยวค่อยคุยวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่สิบแปดที่จะต้องพูดคุยกัน แต่วันที่สิบเจ็ดพอดีเออรองปลัดกลับมาพอดีผมก็มีโอกาสได้คุยกับท่าน ท่านพูดแค่ว่า ต้องการรับผิดชอบผมแค่ครึ่งเดียวในใบบิลรักษาวันแรกที่ผมยื่นให้ดูก่อนเบื้องต้น
ครับ
เนื่องจากผมต้องการเบิกวันต่อวันเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นก้อนใหญ่ ถูกไหมครับเออเขาบอกว่าต้องการรักษาเอ่อต้องการช่วยผมแค่ครึ่งเดียว
ทำไมเขารักษาครึ่งเดียวเพราะอะไรเราได้ถามเขาไหม
เออเขาคิดว่าผมไปทำลายหมาเขา
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ทำร้ายเขาจึงให้ผมไปหาหลักฐานคือกล้องวงจรปิดมาซึ่งผมก็ไปติดต่อกับสำนักงานเขตบึงกุ่ม
ครับ
เพื่อไปหาไฟล์วิดีโอกล้องทั้งหมด ที่อยู่ในบริเวณนั้นว่าผมไม่ได้ไปรังแกหมาเขา
ได้ไฟล์มาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็จริงๆครับผมไม่ได้รังแกหมาเขาหมาเขาเดินมาหาผมแล้วผมกำลังยกรถมอเตอร์ไซค์เพื่อสตาร์ทเท้ามันก็มากัด ไม่มีการเหยียบไม่มีการทับครับ
ทางเราได้ ส่งไฟล์ให้ให้ทางเขาได้ดูนะครับ
ผมส่งไฟล์ให้เอ่อผู้กองครับ
น้องผู้เสียหายนะครับถูกสุนัขบ้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยกัดนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวน้องเนี่ยต้องไปฉีดยาป้องกันพิษสุนัขบ้ามานะครับเพราะว่าน้องหมาที่มากัดเนี่ยไม่ได้มีใบการฉีดยาพิษสุนัขบ้ามาเลยนะครับแล้วก็ไปเสียค่ารักษาเนี่ย รวมแล้วเนี่ยใบเสร็จเนี่ยนะครับ สองหมื่น กว่าบาท ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุจนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆจาก ทางเจ้าของบ้านเจ้าของ สุนัขเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มา ร้องที่เพจสายไหมต้องรอดนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือคือเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องประสานไปที่ท่านผู้กำกับ ของสน.บึงกลุ่มนะครับดูว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรได้แล้วก็ต้องประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่เลี้ยงน้องหมาทุกคนนะครับว่าการที่ปล่อยสุนัขของท่านเนี่ยออกมานอกบ้านแล้วมากัดคนอย่างเงี้ยมันมีความผิดตามกฎหมายนะครับจริงๆมันมีพรบหลายตัวที่ควบคุมเรื่องนี้นะเดี๋ยวคงต้องประสานไปที่สน.บึงกลุ่มเนี่ยถ้าท่านไม่ออกมารับผิดชอบนะครับซึ่งท่านเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าประชาชนคนธรรมดาอยู่แล้วถ้าไม่ออกมารับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องไป